สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ตลาดก็ยังยืนเป็นสีเขียวในวันนี้นะคะ บวกอยู่ต่อเนื่อง
วันนี้ก็ยังถึงตอนนี้นะก็ยังพูดตามเทรนด์แล้วกันว่ายังเป็น
ค่ะ
uptrend อยู่นะฮะ
ค่ะ
volume ตลาดอาจจะน้อยแต่วันนี้น้อยได้แต่พรุ่งนี้ถ้าจะขึ้นต่อเนี่ย volume ต้องมากแล้วนะฮะมากไปถึงระดับ
อืม
สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นขึ้นต่อไปได้นะฮะ
ค่ะ
ปัจจัยพรุ่งนี้ปัจจัยดีน่าจะต่อเนื่องถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้านะฮะปัจจัยต่างประเทศยังดีอยู่ทั้งหมดนะฮะ
ฟิวเจอร์ต่างประเทศโอเคใช่ไหมคะ
ดีหมดเลยนะฮะทั้งทั้ง
อืม ดาวโจนส์
ยุโรปทั้งอเมริกาก็ดูดีทั้งหมดนะครับ
อ่า อืม
ราคาน้ำมันก็ยังดูดีอยู่นะครับไม่มีปัจจัยลบอะไรนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจาก volume มันน้อยนะฮะ
อืม
ดูหุ้นตัวหนึ่งที่มี volume เข้ามาวันนี้เมืองไทยนะฮะ
เมืองไทยลิสซิ่งนะคะ
ใช่วันนี้มี volume เข้ามานะครับเมืองไทยเนี่ยจะมีแนวต้านหลักเลยอยู่ที่สิบเอ่อยี่สิบบาทเจ็ดสิบตังค์นะฮะยี่สิบบาทเจ็ดสิบนะถ้าผ่านไปได้ก็จะไปตามที่เป้าหมายที่ว่ากันนะฮะ
อืม ยี่สิบห้า
วันนี้เป็นวันแรกที่ volume เข้ามานะครับ
อืม
ก็โดยทางเทคนิคก็บอกว่าก็ต้องเสี่ยงซื้อไปก่อนนะฮะเพราะ sideway มาสองเดือนแล้วนะครับ
อ๋อฮะฮะ
โอกาสที่จะขึ้นไปก็ก็มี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 เหตุที่จะขึ้นนะครับ
สูงสุด ยี่สิบบาทเจ็ด อันเก่านะคะ
ใช่วันนั้นมี
ไฮเดิม
volume เยอะด้วย สองพัน ล้านนะฮะ
อ๋อ วันที่ไฮเก่า
ซึ่งอันนั้นมันทำให้เราเห็นว่าอันนั้นมันเป็นไหล่ซ้ายนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่หัวเพราะ volume มันเยอะนะแสดงว่าก็มีขึ้นไปสูงกว่านั้นอีกครั้งหนึ่งหรือเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไป
ค่ะ
ก็ในหุ้นก็เข้ามาเล่นก็หลายกลุ่มนะอย่างกลุ่มรับเหมาก็มีเข้ามาเล่นนะฮะเราเห็นว่าช่วงช่วงที่เซ็ตขึ้นมาจาก
ซีเค
หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะฮะ
ค่ะ
เพราะหุ้นหลายๆตัวก็ไม่เข้ามาเล่นเลยนะฮะ
อื ม
แล้วช่วงนี้เป็นช่วง เอ็กซ์ ดี ด้วยนะครับ
ค่ะ
เอ็กซ์ ดี หลายๆตัวเลยนะฮะ
อืม
ก็มีเข้ามาเล่นกันเยอะแล้วนะฮะตอนนี้เข้ามาเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเริ่มหลากหลายนะฮะเริ่มดูดีขึ้นนะครับวอลุ่มวันนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังพอดูได้ก็เดี๋ยวก็คงใส่กันตอนท้ายแล้วมั้ง
อืม ใส่อะไรคะ
ใส่วอลุ่มมันฮะตอนปิดนะฮะให้มันให้มันมากมาหน่อยนะฮะก็จะดูดูต่อเพราะพรุ่งนี้ยังไงเซ็ตต้องขึ้นต่อนะครับถ้าเรานั่งดูมาแต่เช้าเนี่ยก็คือเซ็ตยังเล่นไปตามตามปัจจัยที่มากระทบอยู่นะฮะคือปัจจัยต่างประเทศมาก็มาดีอยู่ก็เล่นขึ้นก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะฮะ
อืม ค่ะงั้นคนมีหุ้นก็ถือต่อไปใช่ไหมคะ
ถือต่อไปแต่มันเป็น selective นะครับ
อ๋อ
แต่ตัวเล็กตัวน้อยก็มีมาวันนี้ก็มีหลายตัวใช่ไหมครับที่ขึ้นมีแอปแอปโก้ใช่ไหมฮะมีหลายตัวมันมัน
อืม ทัสโก้
ทัสโก้นี่ก็อย่าไปยุ่งเขาเลย
ทำไมคะ
ทัสโก้มัน divergent นะฮะ
อ๋อ Divergent แล้วเหรอ
ใช่ฮะ
Divergent แบบไหนคะ
มันเป็น bearish divergence นะฮะ
แล้วเราเป็นความรู้ ฮะ Bearish แล้วเหรอ
bearish divergence
แต่อาจจะเด้งๆไปได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใครที่ตามทัสโก้ไม่ต้องตามแล้วนะ
แปดสิบสามนะครับคือ อาร์ เอส ไอ ตอนที่อยู่หนึ่งร้อยหกนะฮะ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่แปดสิบสามนะครับ
แปดสิบสาม
ตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบหก อาร์ เอส ไอ อยู่ที่เจ็ดสิบหกนะฮะนี่เขาเรียกเขาเรียกเป็น divergence นะครับ
Divergent แล้วนะคะทัสโก้นะคะ
คือคือหมายถึงว่ามันไม่ซื้อแล้วนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ซื้ออ่ามัน
อย่าไปต่อยอด
overbought และ divergence น่ะ
โอ้
คือเราไม่ซื้อแล้วจะมีอยู่ยังถือต่อได้อยู่ divergence นี่ยังขึ้นต่อได้อยู่
ร้อยสี่สิบ ใครที่มี อ่า ถ้าไม่มีไม่ต้องเข้า
อ่าไม่มีไม่ต้องเข้า
อ่าอย่ากระโจนลงไปนะคะ
นะฮะ แต่อ่า volume อันเนี้ยมันเป็น volume ที่บอกว่ามันก็คือไหลซ้ายอยู่ดีไหลซ้ายไม่ถึงว่าหลังจากที่มันปรับฐานมันก็ยังสามารถขึ้นต่อทำ
ค่ะ
new high ได้ต่อได้อยู่
ค่ะ
มันไม่ได้บอกว่าวันพรุ่งนี้มันจะลงนะมันบอกว่ามันร้อนแรงไปนะครับมีอยู่ก็ยังถือต่อได้อยู่นะครับ
อืม อืมอืม มีอยู่ถือต่อนะฮะ
ใช่แล้วสำคัญมันมาใส่ volume วันนี้ด้วยนะครับ
ตุ่ม
volume วันนี้มันเยอะด้วยแล้วไปที่ high ด้วยไงมันก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรนะครับ
อืม
volume high ราคา high อ่ะชั่วคราวอ่ะนะครับ
อ๋อชั่วคราวเนาะ
แล้วก็ divergence ด้วยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นไปได้
คนมีก็เตรียมขาย คนไม่มีถอยออกมา
ใช่
อย่าเข้าไปนัว
มาดูเมืองไทยดีกว่านะครับ
ใช่
ก็เมื่อกี้ก็เคาะไปหมดแล้วสิบเก้าห้า สิบเก้าหกเคาะสิบเก้าเจ็ดอยู่นะฮะ
อืม เอ็ม ที แอลเอส
คือเขาต้องเล่นแล้วอ่ะเขาต้องเล่นรอบนี้ก็ต้องเล่นไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ปล่อยย่อลงมาไม่ได้แล้วเพราะมันมันสองเดือนแล้ว
อืม
คือถ้าปล่อยย่อมาจริงก็มูดหมดละ
ค่ะ
คือตลาดมันให้ก็ต้องเล่นไปนะฮะ
อืมอืม ส่วนหุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่วิ่งกลับมาในตลาดทางด้านเทคนิคเองเป็นยังไงแล้วคะสำหรับหุ้นปรีชา
ครับ ปีชานะครับ
อ่า เป็นหุ้นที่ร้อนแรงพอสมควรนะคะ บวกมาสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ปีชาเป็น sideway แล้ววันนี้ขึ้นมานะครับก็สไตล์เดิมนะคุณม่อน
ค่ะ
เป็นสไตล์เดิมอย่างนี้เราก็ต้องบอกว่าเขาเขาไปต่อได้นะ
ค่ะ
นะฮะคือเราไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะครับแต่สไตล์เล่นก็คือสไตล์เดิมนะครับ
ค่ะ
คือกลับมาใส่
อืม
volume เข้าไปวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ต่ออีกวันแล้วก็จบเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นเป็นเก็งกำไรนะ
ข่าวเรื่องอะไรอะ แบ็กดง แบ็กดอ ไม่รู้
ก็ไม่ไม่ไปสนสนใจว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ อ่าอย่าเป็นสัญญาณอะไรที่เป็นสัญญาณขายละกันเพราะวันนี้สัญญาณหางก็อยู่ยาวๆอยู่ข้างบนแล้ว
อ๋อ กลัวฟาดลงมา
นะครับแล้วพรุ่งนี้ถ้าเปิดโดดนะฮะแล้วปิดล่างอะไรเงี้ยมันก็คือจบถ้าจบเหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับอย่าให้อย่าให้อย่าให้แสดงสัญญาณถ้าจบนะครับก็คือใช้ได้นะครับ
อืม อืม
คือตอนนี้หุ้นที่มันขึ้นเนี่ยมันมันมันค่อนข้างหลากหลายแล้วล่ะนะครับทั้งหุ้นพื้นฐานหุ้นเก็งกำไรนะฮะหุ้น
อืม
X เนี่ยมันไม่มีแล้วนะตอนนี้หุ้น X มันมันมันลงไปหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ อ้าว
มันต้องไปทำท่า X อยู่ที่พื้นมันอีกนานนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นที่ขึ้นตอนนี้เป็นหุ้นเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะ
กับหุ้นพื้นฐานนะครับซึ่งหุ้นพื้นฐานก็ขึ้นตาม step ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
หุ้นเก็งกำไรก็เล่นเก็งกำไรกัน
อืม
นะครับเราเห็น วี จี ไอ ลงไปลงไปแรงนะครับวันนี้ก็มีกลับ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาทำเทคนิคนะฮะ
อืม
ก็เป็นเก็งกำไรนะ
วี จี ไอ เนาะอืม
อ่า วีจีไอ อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ทางเทคนิคใช่ไหมฮะ
ใช่ตามเทคนิคไงเราก็บอกภาพตลาดเนี่ยก็คือว่า มันมันก็ยังดูดีอยู่นะ ถ้าเรา
ค่ะ
follow the trend ไปก็คือตามเทรนไปแล้วกัน ถ้าผ่าน หนึ่งห้าเจ็ดห้า ก็มันก็จะมีจุดที่ หนึ่งห้าเก้าสอง นะฮะ คือคือพอมันขึ้นไปถึง หนึ่งห้าเก้าสอง ไอ้ตัวเซ็ตเนี่ย มันก็เหมือนกับไปถึงแนวต้านอีกแล้วนะฮะ มันก็จะจะไม่กล้าเล่นกันอีกแล้วนะฮะ ผมว่าตัวนี้ช่วงนี้อีกสักยี่สิบจุดเนี่ย ผมว่าหุ้นหลายๆตัวมันจะต้องรีบวิ่งแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเซ็ตมันจะเจอแนวต้าน <laughs> กวนแนวต้านเซ็ตกันนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีใครมาทุบอีกนะฮะ
อ๋อ ต้องวิ่งไปก่อน
คือคือตลาดก่อนที่มันจะมันจะเบรกใหญ่แบบห้างเสงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อเหรอ
ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง แต่จะไม่ลงลึกนะฮะ
อาๆค่ะ
เป็นอย่างเงี้ยจนกระทั่งคนแบบว่า
เบื่อ
เออคนเข้าใจว่าขึ้นแล้วมันก็ลงอะนะ แต่ตอนตอนสุดท้ายมันไม่
ก็เลย
มันขึ้นแล้วมันไม่ลง
ฟืดไปเลย
เออมันปืดไปเลย
สี่เปอร์เซ็นต์
คือตลาดแบบนี้นะทำได้อย่างเดียวนะ
อืม
ทำได้อย่างท่าเดียวก็คือ sideway ในกรอบเนี่ยนะฮะพันหกพันห้าเนี่ยนานพอสมควรนะแล้วก็ shoot แรงๆเลย
ค่ะ
shoot ไปจบอ่ะ
อืม
shoot ไปทิ้งของอ่ะเหมือนห้างเสงฮะไปก็ไปจะไม่ค่อยรอดแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
อยู่ในหุ้นพื้นฐานนะฮะอย่างเมืองไทยอย่างมากมันก็ลงไปอย่างมากก็ อย่างมากมันลงก็บาทหนึ่งทำนองนี้นะครับ
อืม ค่ะ ส่วนอินทัชพวกสื่อสารแล้วคะตอนนี้
เอ่ออินทัชเราเรานำชื่อเมื่อเช้านะฮะคิดว่าขึ้นลงไปที่ bottom พอดีเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูแถวๆเนี้ยนะเจ็ดสิบแปดนะเขาเด้งขึ้นมาชนละ
ค่ะ
ผ่านไปก็ ถ้าตลาดมันเป็นภาพแบบนี้คุณมาบอกว่ามันก็ดูดีนะอ่าต่อไปอินทัชแนวต้านต่อไปก็เจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบนะครับ
อืม ค่ะ
pattern ก็ไม่ไม่ชัดเจนนะ pattern เหมือนเป็นขึ้น
อ๋อค่ะ
B แล้วจะทำขึ้น C นะฮะมีสิทธิ์ที่จะลงอีกนะฮะ
อ๋อ อืม
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ขึ้นไปนะฮะคืออินทัชต้องขึ้นไปให้ผ่านเจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบไม่งั้นจะเป็นขาลง
ค่ะ ที่เดิมอีก ค่ะ เข้าใจละ ราคาที่ เจ็ดสิบเก้า
แต่ถ้าไม่ผ่านนะจะเป็นขาลงเรียกว่า head and shoulder นะ
อ๋อยังอยู่คลุมอยู่ข้างล่าง
ใช่มันจะลงเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วเช็ค volume ใช่ไหม volume มันก็มันก็โอเคนะ
ตรงกลางค่ะ
เออ volume มันเหมือนกับมันจะลงอีกระลอกหนึ่งอะ
อ่า ยัง ยังไม่ได้วัดว่ายังไง
นะครับ pattern นี้ถ้าไปดูมันคล้ายๆกับแจ๊สนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วมันหลุดตึ้มลงไป
อ๋อ เออเออเออ
ครับเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะแต่แต่
ค่ะ
pattern มันบอกว่าถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันต้อง break break
ค่ะ
break ขึ้นไปให้ได้ที่เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบไม่งั้นมันจะเป็นขาลง
อ่า ค่ะ ค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่ง แบงค์ทำไม เอส ซี บี แบงค์มาแล้ว K-Bank ลงข้างล่างคะ
ดูอย่างนี้ดู บี บี แอล นะฮะ
ค่ะ
เอ็กซ์ ดี ลงไป
ค่ะ
กลับขึ้นมาที่ราคา เอ็กซ์ ดี
ร้อยเก้าสิบ
เอส ซี บี นะครับเอ็กซ์
อืม
ดี ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าจุดห้า
ค่ะ
เอ็กซ์ ดี กลับกลับขึ้นมาที่ราคา เอ็กซ์ดี
อ๋อ
นะครับหุ้นหุ้นแบงค์ที่ เอ็กซ์ ดี แล้วเป็นอย่างนี้เกือบทุกตัวเลย
ค่ะ
เราเราเอาวิชานี้ไปใช้กับ เค ที บี ดีไหมฮะ
อืม
พวกนี้ เค ที บี อาจจะลงอยู่วันหนึ่งหลังจากนั้นก็จะกลับมาราคาเมื่อวานก่อน
ก็รอเก็บ
เอ็กซ์ ดี คือได้คือมันจะกลับไปที่ราคานั้นนะ
รอให้เสด็จก่อน ตัว เอ็กซ์ ดี ให้เสด็จก่อน
มันเล่นมันเล่นพอ เอ็กซ์ ดี แล้วมันลงสองวันแล้วมันก็จะวิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นเหมือนกับหุ้นลงทุนเพื่อให้สร้างความมั่นใจกับนักลงทุน
ค่ะ อืม
อ่าเมื่อใครเอาเงินปันผลก็จะได้เงินปันผลฟรี
ค่ะ
เอ่อลักษณะแบบนี้ก็คือสร้างตลาดให้เป็นการลงทุน
อ่า หุ้นลงทุน
ชายคนก็จะเคยชินว่าอ๋อตอนเอ็กซ์
ถือได้
ดี มันต้องมันต้องมันต้องรับรับ dividend นะ
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยแล้วก็ถือไปแล้วก็แจกฟรีนะอย่างเงี้ย
อืม
ภาพตลาดมันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นการลงทุนขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันจะไปไปล้างไอ้ที่เรามั่วกันมาสองปีนะ
อ๋ออ๋อ
เล่นหุ้นนู่นหุ้นนี่กันนะมัน
<chuckles>
เออมันเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนความรู้สึกอ่ะ
เขา ค่ะหุ้นลงทุน แต่หุ้นแต่
เออเปลี่ยน
แต่ตลาดที่เก็งกำไรก็มี derivative warrant แล้วก็ single stock future นะคะคุณผู้ชมสิ่งที่คุณนิพนธ์พูดถึง
เออใช่ ไอ้นั่นมันแบบคุณไปเล่นกันเลยนะฮะแต่ไม่ใช่ว่า
ฮะ อันนั้นเล่นเก็งกำไร
ไม่ใช่ว่ามาสร้างข่าวแล้วปั่นหุ้นเนี่ย
อืม ตลาดมันจะแปร
เพราะมันมีตลาดมันมีตราสารเก็งกำไรให้คุณเต็มไปหมดเลย
ไปเล่นได้เต็มแม็กเลย
ทั้ง future derivative warrant ทั้ง
ค่ะ
อะไรฮะ stock single stock นะฮะ
single stock future
เออซึ่งพวกนี้แน่จริงเข้ามาเล่นเลย
ฮะ
หมายถึงว่าถ้าคุณแน่จริงไปศึกษา หลักวิชาการแล้วคุณมาเล่นนะ
<chuckles> ค่ะ
คือมันไม่สามารถคุณไม่ต้องไปหลอกคนอื่นนะ
ค่ะ ใช่ มันเป็นเก็งกำไรค่ะ
ใช่มันเป็นเก็งกำไรที่แฟร์นึกออกไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่า fair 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 นั่นก็ทีเฟกไง
คือไม่ต้องลงทุน ตลาดพวกนี้ไม่ต้องลงทุนเล่นเลย
ใช่ แต่ถ้าคุณแบบคุณไปเก็บหุ้นแล้วคุณก็ไปสร้างเครือข่ายแล้วคุณก็ไปปั่นราคาหุ้นแล้วคุณว่ามันเก่งอันนั้นมันไม่ใช่ตลาดมันควรจะข้ามไปแล้วเพราะมันมีมีสิ่งให้คุณเก็งกำไรหรือเล่นการพนันแล้ว
ค่ะ อ่า อันนั้นไม่ใช่แล้วตลาดเปลี่ยน ค่ะ ค่ะ อยากเทรด อยากมันอยากโยกไปอยู่อีกตลาดหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ ใช่คุณคุณไปใช้ฝีมือแบบนั้นดีกว่า
ค่ะ
ดีไหมครับ
ค่ะ
มันดีกว่าที่คุณจะแบบมาหลอก
ปั่นหุ้น อ่ะ
เออมาปั่นหุ้นอ่ะสรุปอย่าทำเลย
อ่า อ่าเลิกเลย
ให้ตลาดมันจะได้พัฒนา
ตลาดมันไปแล้ว อย่าไปอยู่กลุ่ม
ใช่
กลุ่มเหมือนสมัยโบราณแล้วนะคะ
ใช่
ก็ไป
คือให้ใช้ฝีมือเออไม่ใช่ใช้กำลังแล้วก็สร้างภาพลวงแล้วก็สุดท้ายก็ไม่มีใครไปทำอะไรนะฮะมันมันไม่
<chuckles> คือ ค่ะ ต้องลงทุนนะคะต้องเป็นทุนทุนหุ้น
ตลาดไม่พัฒนาผมว่านะคนเข้ามาเขาก็เสียหายเงี้ย
อืม
เอ เจ ดี คนโดนไปห้าบาทห้าบาทห้าสิบแล้วก็ทำยังไงเนี่ยเหลือบาทอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้จะแก้ตัวไม่รู้จะแก้ไขยังไงถ้าเป็นเงินทั้งหมดมันก็แบบตายไปเลยอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
ผมว่าเราปรับปรับกันดีกว่า
ไม่เป็นไรมีมีตลาดให้ให้เล่นแล้วพี่ไม่ต้องห่วงแล้ว นักลงทุนก็หาอาชีพ
ใช่ ระบบก็ต้องมาดูด้วยนะว่าเออถ้าคุณสร้างระบบให้คุณเก็งกำไรในหุ้นพวกนี้แล้วเออเพราะฉะนั้นในการปั่นหุ้นเนี่ยคุณควรจะไปจัดการให้มันให้จบ
หากินกันไป ระบบค่ะ ต้องแฟร์ไหม ค่ะ
เออเพราะว่าเราบอกเรามีแล้วนี่คุณอ้างไม่ได้แล้วว่ามันไม่มีการเก็งกำไรเป็นสีสันของตลาด
ค่ะ
สีสันของตลาดตอนนี้เต็มเลย
มี product แบบโอ้
เต็มไปหมดเลยนะครับ
ยไม่รู้ขายเทรดอะไร option ก็มี
อ่า เออไปสร้าง option ให้มี volume market maker แข็งแรงหน่อย
ค่ะ การันตีไหมเออ
เออ ก็ว่าตามเลยนะครับ option ว่า
เอาเลย วัดเลยทางขึ้น การันตีตรงเนี้ย
เอางี้เอา option ของเซ็ตห้าสิบก่อนเนี่ย
<chuckles> อ่า ใช่ค่ะ
เอาให้เป็นไปตาม
ตามจังหวะตลาด
อ่าตามตลาดเนี่ยเอาก่อนนะ
อย่าไปกด อย่าไปดัน
อ่าอย่าไปกดไม่ใช่เพราะเขา long put ไปเขาจะปิดก็ต้องทางห้าช่องเงี้ยนะ
เออ
ใครก็จะไปเล่นนะแล้วตลาดมันจะมาเองนะฮะแล้วสุดท้ายไอ้สิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดมันก็จะหายไปเอง
ค่ะ
นะครับประเทศมันก็จะพัฒนาไปเอง
อืม เนาะ มันมีตลาดให้ปั่นกันแล้ว
อ่าต้องแต่ไม่ใช่ฝีมือ คุณคุณต้องเก่งจริงอ่ะใช่ไหม
อืม ค่ะ
คุณมาเที่ยวมาหลอกใครไม่ได้หรอกนะ
อืม ปล่อยข่าวนั้น ปล่อยข่าวนี้ หมดหมด
เออปล่อยขายท้องตลาดแต่มันมันยากแต่ปล่อยขายรายตัวเนี่ยรายหุ้นรายตัวมันง่ายไง
หมดยุคแล้ว <chuckles> ค่ะ ค่ะๆ
นะครับ แต่แต่มันก็ไม่ไม่ถูกต้องนะ
อา ๆ ก็ปรับกลยุทธ์กันไป
ปรับกันไป คนที่ต้องปรับก็คือ
ตลาดก็ปรับให้แล้ว
คนที่ต้องปรับเนี่ยผมว่าไม่ใช่นักลงทุนหรอก
ค่ะ
พวกโบรกเกอร์นี่แหละ
ค่ะ
อ่าพวกที่เป็นทีมต่างๆอยู่ในอยู่ในตลาดในโบรกเกอร์เนี่ยนะครับ
อะฮะ
ผมว่าหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วรายได้มันจะเข้ามาเอง
ค่ะ
อ่าค่อนข้างดีอย่างอย่างวันเนี้ย ทุกคนเห็นว่าตลาดไม่ดีแต่ volume ของผมนะรายได้ของทีมผมนั้นไม่ตกนะฮะ
อืม ค่ะ
พวกนี้ลูกค้าเรามาตามทันที่คุณม่อนบอกนะฮะ
ค่ะ
แต่หุ้นปั่นเราไม่เล่น
อืม
เราไม่เล่นเลยนะฮะ
ค่ะ
หลายๆทีมก็หายไปเลยไปเล่นเป็นอย่างเดียวหุ้นปั่น
ค่ะ เล่น สาม ทีเสีย
ใช่
<chuckles> เสียทีเดียวจบ
อันนี้หุ้นพื้นฐานมาเราก็เล่นได้นะฮะหุ้นเก็งกำไรมาเราก็เล่นได้อ้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่ออะไรนะทีเฟกมาเราก็เล่นได้ แต่เรารู้ว่าเราต้องไปสอนเขาให้เขาเล่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม มารอพี่นิพนธ์บอกไม่ทันนะคะ
ไม่ทันหรอกฮะอย่างทีเฟกเนี่ยพวกนี้ก็มีรุ่นหนึ่งศูนย์สี่ห้าอะไรเงี้ยนะ
หนึ่งศูนย์สี่ห้า ใช่ไหมคะ?
แต่มันแบบมันยากตรงไหนมันคุณม่อน
อืม เวลาหลุดล่ะ
คือเซ็ตห้าสิบมันหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
ค่ะ
ตอนนี้มันหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งอะคือมันเล่นเต็มเลย
อืม
เต็มมันไม่มี discount เลยอะ
อ๋อ ค่ะ เต็มๆอ๋อ
ซึ่งมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันจบแล้วเหรอเงี้ยเพราะนั้นมันเข้าไปเล่นมันก็แบบ
อ๋อ ไม่ได้อะไร
ทีเฟกมันเล่นยากไง
อืม
ตอนนี้ทีเฟกมันยากมาก เว้นแต่มันวูบเมื่อวานนะเข้าไปลองแล้วเด้งขึ้นมาก็ปิดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันมันมันไม่มี discount เลยเนี่ยมันเหมือนกับ
อืม เซ็ต Index มัน หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
เออมันแล้วปจะปิดเดือนมิถุนา
อ่าตัว M เด้งไปถึง หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง
ใช่
โอ้โฮ ถ้าไม่ต้อง short หรือเปล่าวะเนี่ย
คืออย่างนี้คุณม่อนฮะ
ค่ะ
ถ้าถ้าจะไปอย่างเงี้ยได้คือ volume ตลาดมันต้องหกหมื่นล้าน
ค่ะ
คนคนคาดการณ์ว่าเซ็ตจะไปพันแปดไอ้อย่างเงี้ยมันเล่นพรีเมียมได้ไง
อืม อ๋อ
ไอ้นี่ volume กับกองแกงกองแกง
ไม่มีทำไมมันชนะ
เออไม่ได้มีอะไรแต่
ตัว เซ็ต Index ล่ะ
เซ็ตตอนนี้เซ็ตห้าสิบหนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง
ฟิวเจอร์ชนะอยู่โอ้
ฟิวเจอร์ชนะอยู่ซึ่งมันไม่ใช่ไง
ค่ะๆ
มันก็ทำให้เล่นยากไง
อืม
เราต้องรอจังหวะที่มันโครมแล้วก็ลอง
ค่ะ
แล้วขึ้นมาก็ปิดไป
อืม
ทำนองเนี้ยนะฮะส่วนทองคำผมมองคืนนี้มีสิทธิ์ย่อนะ
ค่ะ คืนนี้สิทธิ์ย่อ
มีสิทธิ์ย่อแต่มันก็อธิบายยากนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็อยู่ที่กรอบหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เนี่ยแถวๆเนี้ย
ค่ะ
มันถึงกรอบเนี่ยไม่ถึงว่าถ้ามันหลุดเนี่ยมันก็จะลงไปนะฮะเราก็ลงไปลองที่เราเรายังเป็น
ค่ะ
long อยู่นะครับยังไม่ short เลยนะ
ค่ะ อืม
เราจะไป long ที่หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับ
หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
อ่าลงไป long นะครับคือเราเล่นขาเดียวที่เราพูดตลอดนะเราไม่เล่นสองขาเหมือนกับคนที่บอกว่าเมื่อวานเนี่ย short ทีเฟกลงไปเลยสิพอ short short ตรงไหนฮะประมาณหนึ่งศูนย์สามเจ็ดใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
short ลงไปแล้วเมื่อเช้าเป็นไงครับโดนกินกลับมาหมดเลยเพราะ
อืม
มันเร็วมากใช่ไหมครับแต่ใครที่
ค่ะ
long หนึ่งศูนย์สามเก้าวันนี้รอดไหมฮะ
อืม
รอดไงคือให้อยู่ในขาเทรนอยู่อ่ะมันจะไม่ผิดพลาด
อืม อืม
อย่าไปเล่นสวนเทรน
ค่ะ
เพราะว่าคนที่ short เมื่อวานเนี่ยวันนี้โดนกินหมด
อืม ค่ะ
คือเราคำว่าขาเดียวของเราก็คือแบบนี้ไงว่า
อืม
เรารู้ว่ามันจะลงแต่เราอย่าไป
Trend
short
อา
เพราะว่าถ้าคุณแค่ปิดไม่ทันเนี่ยแค่ช่วงของ
ค่ะ
sector แค่สามสิบนาทีเนี่ยมันกินคุณไปแล้วอะ
ค่ะ
นะครับก็เล่นขาเดียวดีกว่า
อืม ค่ะ อ่ะ
ครับ
ได้ได้ถ้างั้น
ก็เรามองพวกนี้ตลาดน่าจะขึ้นต่อได้อยู่
อ่า
นะครับขึ้นต่อได้ก็ก็ถือหุ้นไปนะฮะส่วนหุ้นก็ต้องดูไปรายตัวไปลงซื้อขึ้นไปก็ขายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำนองนี้นะครับ
เออได้ค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ